มีใครที่ดีไหมครับที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พอกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์ไหนปุ๊บไปรู้สึกกับเขาเร็วตลอดเลยแล้วก็ไม่สามารถเบรกตัวเองได้ด้วยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยไปเจอคนไม่ดีบ้างไปเจอ red flag บ้างไปเจอคนที่ทำให้เราเสียใจแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยวนซ้ำแล้วซ้ำอีกเพียงเพราะว่าเราเป็นคนที่รู้สึกกับใครสักคนหนึ่งเร็วมากจนเกินไปแต่ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับคนที่เจอปัญหาแบบนี้ผมบอกเลยว่าบางทีมันมาจากการที่คุณอาจจะเป็นคนประเภทที่ขาดความรักในวัยเด็กแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณโหยหาความรักอยากหาคนมาเติมเต็มพอคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละเป็นคนที่เราแบบอยากจะให้เขารักเราคุณก็มักจะเทใจเร็วเกินไปซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสาเหตุหลักๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะหาวิธีแก้สำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะว่าทำยังไงให้เราเนี่ยไม่รีบในความสัมพันธ์และค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างมีสติเพื่อที่จะไม่พลาดที่จะไปเจอคนไม่ดีที่เขาคอยจะมาเอาเปรียบเราในความสัมพันธ์มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือคุณต้องตั้งมาตรฐานให้ชัดครับหลายๆคนนะครับที่มักจะตกในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเพียงเพราะว่าคุณเอาความรู้สึกคลิกของตัวเองอะนำเกินไปบางทีคุณเจอคนคนนึงแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คลิกคุณเอาละชอบเขาละอินเขาละทั้งๆที่คุณยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าตัวตนเขาเป็นยังไงพื้นฐานที่บ้านเขาเป็นยังไงวิธีการปฏิบัติกับคนรอบข้างเขาเป็นยังไงเขาคบสังคมแบบไหนคุณไม่รู้เลยแต่คุณเอาแค่ความคลิกอารมณ์นำอย่างเดียวบางทีจุดๆนี้มันมาจากการที่คุณตั้ง standard ให้ตัวเองไม่ชัดมันเลยทำให้คุณอินกับใครสักคนหนึ่งโดยที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนนี้ตรงกับ standard เราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับคือคุณจำหลักการนี้ไว้เลยว่ารู้จักเขาเท่าไหร่ให้ใจเท่านั้นถ้าคุณรู้จักเขาแค่ 10% ให้ใจแค่10ถ้าคุณรู้จักเขา50ให้ใจ50หลักการมันเหมือนกับการที่คุณเลือกคบเพื่อนสนิทสักคนหนึ่งอะคุณไม่สนิทกับใครทุกคนมันไม่ใช่ใครสนิทกับคุณก็ได้ถูกไหมมันต้องเป็นคนที่ผ่านด่านในใจของคุณก่อนว่าเฮ้ยคนนี้เจอสถานการณ์แบบนี้เขายังซื่อสัตย์กับเราวะคนนี้เจอสถานการณ์ยากลำบากเขายัง support เราวะคุณถึงจะเอาคนคนนี้มาเป็นเพื่อนสนิทได้แต่พอกับแฟนบางทีอะครับคุณไม่มีมาตรฐานแบบนี้แล้วคุณก็เลือกที่จะเอาตามความคลิกอย่างเดียวมันเลยทำให้คุณพลาดบ่อยไงเพราะฉะนั้นมาตรฐานต้องชัดอันนี้คือข้อสำคัญข้อแรกต่อมาข้อที่2ก็คือไม่เอาความสุขไปแขวนไว้ที่เขาคำว่าไม่เอาไปแขวนไว้ที่เขานี่คือไม่ใช่ว่าไม่แขวนเลยนะคือคุณสามารถมองเขาเป็นความสุขได้แต่คุณจำเป็นต้องมีชีวิตในด้านอื่นๆของคุณที่มีความสุขเหมือนกันเช่นทำงานคุณก็มีความสุขอยู่กับเพื่อนคุณก็มีความสุขเล่นกับน้องหมาคุณก็มีความสุขดู Netflix คุณก็มีความสุขไม่ใช่ว่าพอเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกคลิกปุ๊บคุณเอาความสุขทุกอย่างทุ่มไปที่เขาหมดกลายว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยชอบมันกลายเป็นคุณไม่สุขกับมันแล้วพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณจะอินกับเขาไวมากเพราะคุณมาด้วยธงในใจที่ว่าคุณพร้อมเทใจเขาหมดหน้าตักเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับคุณควรมีพื้นที่ของตัวเองเขาก็ควรมีพื้นที่ของเขาเช่นเดียวกันและเราต่างมองกันและกันเป็นเหมือนโบนัสความสุขที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากความสุขที่คุณมีอยู่แล้วที่มันเติมเต็มในใจคุณอยู่แล้วไม่ต้องยึดใครคนใดคนหนึ่งเป็นโลกทั้งใบของคุณพอเป็นแบบนี้ครับความสัมพันธ์คุณกับเขามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะบริหารความสุขของคุณได้ดีมากขึ้นต่อมาข้อที่3ครับคือยินดีกับสถานะที่มันเป็นอยู่ครับบางคนคิดว่าเฮ้ยต้องแต่งงานถึงจะมีความสุขต้องเป็นแฟนถึงจะมีความสุขแล้วผมถามหน่อยว่าตอนเป็นคนคุยมันไม่มีความสุขตรงไหนถ้าคุณเลือกที่จะมองในมุมดีๆของมันมันก็มีความสุขในแบบของมันการเป็นแฟนมันก็มีความสุขในรูปแบบแฟนการแต่งงานก็มีความสุขในรูปแบบการแต่งงานมันมีสุขทุกข์ในรูปแบบของแต่ละสถานะที่มันแตกต่างกันไปครับแต่แค่คุณต้องเลือกที่จะพอใจ กับความสุขที่มันเป็นอยู่ณเวลานี้เป็นคนคุยก็ดีเนาะเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันเป็นช่วงเวลาที่มีความหลงใหลต่อกันและกันอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆด้วยกันมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในรูปแบบนึงเนาะไม่เห็นจำเป็นต้องรีบเร่งที่จะเป็นแฟนเลยเพราะคุณสามารถคิดได้แบบนี้ครับมาทำให้คุณเนี่ยเลิกคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแฟนนะต้องแต่งงานนะแต่คุณสามารถมีความสุขได้กับทุกสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันเพียงแค่คุณทำ3ข้อนี้ได้นะผมบอกเลยว่าคุณจะฝึกใจตัวเองไม่ให้เร่งรีบในความสัมพันธ์ได้ดีมากๆครับและพอคุณไม่เร่งรีบความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องวิ่งตามใครไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องอึดอัดแต่ผมเข้าใจครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่บางทีรู้แหละแต่ว่าใจมันห้ามไม่ได้จริงๆถ้าคุณอยากมีโค้ชคอยจับมือทำเลยนะแบบว่าประกบคุณเลยว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้ต้องทำยังไงบ้างจริงๆผมมีโปรแกรมหนึ่งอยู่ที่ชื่อว่า Make Him Crazy One on One โปรแกรมนี้ผมรับแค่เดือนละ15คนนะซึ่งคุณเนี่ยจะสามารถคุยกับผมได้120นาทีเป็นเวลา1เดือนแล้วผมยังมีคอร์ส Chase Me วิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณแถมไปให้คุณอีกเพื่อให้คุณเนี่ยได้มีความรู้ทฤษฎีว่าคุณต้องเดินเกมไงในความสัมพันธ์นี้พร้อมกับผมคอยบอกว่าสถานการณ์แบบนี้คุณต้องทำยังไงแล้วผมยังมีเลขาส่วนตัวที่คอยเตือนสติคุณว่าเฮ้ยจังหวะนี้ห้ามทำนะอย่าทักเขาไปนะจังหวะนี้ต้องแก้เกมแบบนี้นะเขาได้วิ่งไล่ตามเรามากขึ้นนะอันนี้จะเป็นเลขาที่คอยดูแลคุณตลอด24ชั่วโมงเลยและโบนัสอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณเนี่ยทำให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอสถานะไม่ต้องบอกว่าจะเป็นแฟนกันเมื่อไหร่แต่เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่คู่ควรที่เขาจะให้สถานะกับคุณและกลัวที่จะเสียคุณไปถ้าหากว่าคุณเดินเกมเป็นโปรแกรมนี้นะมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 58,970 บาทแต่ว่าเดือนนี้ผมรับ15คนนะซึ่งเดือนนี้สมัครกันไปแล้วประมาณ7คนเหลืออีก8คนเท่านั้นถ้าใครสนใจนะครับสำหรับเดือนมกรานี้ราคาจะอยู่ที่ 11,900 บาทสามารถผ่อน 0% ได้6เดือนตกวันละ66บาทและผมบอกเลยว่าแคมเปญนี้ถ้าหากว่าคุณทำตามผมหมดแล้วแล้วไม่ดีขึ้นเลยนะผมการันตีคืนเงินคุณ 100% ภายใน3เดือนผมบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ8คนสุดท้ายคุณสามารถแอดไลน์ไปที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ